ครับ สวัสดีครับ คุณยายก็จะลงกินน้ำแล้วครับ ก็เดินมา มา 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 ครับ กลางวันนี้ก็แดดร้อนมากครับ คุณยายก็ลงไปกินน้ำที่แม่น้ำ อ่างข้างหมู่บ้านนะครับ เดิน เขาก็เดินไปครับ เดินเล่น จะลงไปกินน้ำ เสียงหน่อย เร็ว เฮ้ย จะถอนหญ้าเล็กๆครับ สั้นๆ จะกิน นะฮะ นี่ครับ เป็นสถานที่ ตรงนี้ไม่มีหญ้ากินเลยครับ นี่ครับ จะปลูกเนเปียครับ ช้างอื่นเขาก็จะกลับภูมิลำเนาเหมือนกันครับ ยายไปไหนล่ะลูก เดินลงกินน้ำเร็ว ตักกินเลย เออ ลงไป ครับ เนี่ย ยายทองพูนครับ เขากินอาหารบดเสร็จ เขาก็ลงมากินน้ำต่อครับ เพื่อเขาจะลงอาบน้ำให้เย็นๆ ครับ นี่ครับ เป็นแม่น้ำที่ใสมากครับ น้ำที่สะอาด ทีนี้ข้างๆ เขาจะปลูก ชาวบ้านเขาปลูกผัก เป็นผักกาด เป็นพริกนะครับ เพื่อไปบริโภค อันนี้คุณยายอยู่แบบลำบากมากครับ หญ้าเยอะก็ไม่ค่อยจะมี แห้งตายหมด เป็นหน้าแล้งครับ ช่วงแถว หมู่บ้านยางบ่อพรมนี้ครับ ก็ คุณยายจะกินเสร็จเขาก็จะ ถอยหลังแล้วก็ ไปถอนหญ้ากินนะครับ นี่ครับ หญ้าก็ไม่มี มีเล็ก สั้นๆนิดหน่อยครับ เขาจะชอบกินอย่างนี้ ถ้าหญ้าแก่ๆหน่อยเขาก็ไม่ค่อยจะกินนะครับ ครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้คุณยาย เดินเล่นหน่อยครับ ได้ออกกำลังกาย มาถอนหญ้าตรงนี้แล้วลูกมา นี่ครับ เปลี่ยนไป จะไปไหนนี่ ถอนดินไป เดี๋ยวคอยลงอาบน้ำถอนห้วย นี่ครับคุณยายก็จะกินอย่างนี้ ครับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่ได้ติดตาม ช่วย กดไลค์กดแชร์ติดตามให้คุณยายทองพูนด้วยนะครับ นี้แก กิน อาหารก็ หญ้าเยอะก็ไม่ค่อยจะมี ลำบากมากครับ นะท่านใดใจดีที่มีจุดประสงค์ สงเคราะห์ให้กับคุณยาย ก็ ติดตามให้นะครับ ครับช่วงนี้ ดูสิหญ้านี่เขาไม่กินนะครับ ไม่รู้เขาจะเดินไปไหนครับเนี่ย ดูครับ เป็นแม่น้ำครับ อยู่นั่นแหละลูกไปไหนล่ะ ไม่มีที่กินแล้ว ครับเพื่อนพ่อใจดีวันนี้คุณยายทองพูนอยู่บ้านยางบ่อพิรมตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่าน FC ท่านใดท่านผู้ใหญ่ใจดีตรงไหนครับขอเชิญติดตาม ให้กับคุณยายทองพูนด้วยนะครับช่วยสงเคราะห์ให้ พออยู่แบบ ผลกระทบลำบากมากปีนี้ครับ ไปที่ไหนก็ไม่ได้ ยายก็แก่มากแล้วนะครับ ก็ท่านต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ ขอให้ผู้ติดตามจงเมตตาและสงสารกับคุณยายทองพูนนะครับ ดูครับกินหญ้าอย่างนี้ครับ เกือบจะกินไม่ได้เลยครับ